ย่าก็ ปรุงดินเสร็จแล้วย่าก็จะมาเพาะ ย่าเอามีพันธุ์ผักเยอะเนี่ย อันนี้ก็บวบ บวบธรรมดานี่แหละบวบเรานี่แหละอันนี้ก็มีผักชี แช่ตู้เย็นไว้เย็นเชียบเลยอ่ะอันนี้หัวไชเท้าหัวไชเท้า ยังไม่เพาะ อันนี้มะระย่าว่า จะเพาะมะระ มะระเนี่ย ศัตรูพืชไม่กิน ไม่กินดีเพราะว่าขม ทีนี้ผักชีมีตั้ง3ห่อเนี่ยย่าอยากจะได้ฟักเนี่ยเดี๋ยวจะเพาะฟักกับมะระสักอย่างละห่อเนี่ยฟักแต่ฟักคงจะเยอะ เพราะคงจะเม็ดเยอะอ่ะย่า จะเอาฟักก่อน ฟักห่อละ12 บาทเนี่ย ฟักเนี่ยห่อละ12 บาท ย่าก็จะเอาดินใส่ก่อนเพาะเนี่ย เอาดินใส่ เนี่ย ที่ย่าปรุงดินไว้เนี่ย เดี๋ยวย่าจะหันกล้องไปที่ย่าจะโกยดินเนี่ยย่าก็จะโกยดินอันเนี้ย เนี่ย โกยดินที่ย่าหมักไว้เมื่อกี้เนี่ย คลิปแรกเนี่ยอันนี้ย่าก็จะเอาอันนี้เนี่ยโกยแล้วก็เดี๋ยวฝังไปเลย โกยใส่ ไม่ใช้ถุงมือและย่าใช้ถุงมือมันไม่ถนัด หยิบอะไรตั้งอะไรไม่ถนัดใช้มือเปล่าๆเนี่ยถนัด เนี่ยเดี๋ยวย่าก็เอาทิ่มไปเลยหลุมกระป๋องละกระถางละเม็ด2 เม็ดกันตายบ้างอะไรบ้างเนี้ย ใส่ไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็เอาดินเอาเม็ดใส่ไป พอต้นเขานั่นแล้วเราค่อยเอา ไปลงพอต้นเขาตั้งดีแล้วเราค่อยเอาไปลง เนี่ยศัตรูพืช ก็มีอยู่หอยทากนั่นแหละ ส่วนตะไคร้ ย่าก็จะปลูกนะแต่เที่ยวนี้ต้องปลูก5-6 ตะกร้าไว้เผื่อแมวด้วยของย่าก็ศัตรูตะไคร้ก็คือ แมวเขาจ้องจะกินพอเขาดึงใบนี้ต้นมันก็คอนต้นมันก็ขึ้นมาอันนี้รากมันก็ลอยมันก็เลยตายหมดไง มันก็ตายหมดไง ก็ทีนี้ต้อง ปลูกให้เขาไว้สัก2 ตะกร้าข้างล่างแล้วเราก็ปลูกไว้กินสัก2 ตะกร้า เผื่อแมว2 ตะกร้า เดี๋ยวต้องซื้อพันธุ์รากมาแช่น้ำใหม่ อันนี้ย่าก็จะเอาดินใส่ก่อน พอเอาดินใส่แล้วแต่นี้เม็ดเราก็ง่ายละ เม็ดเราก็ง่ายละ ย่าชอบปลูกต้นไม้ ไม่รู้ว่าย่าไม่ ออกจากบ้านไม่ได้อะมันกำลังจัด <laughs> บ้าน <laughs> จังหวัดย่ากำลังจัด กำลัง โควิดกำลังจัด โอ้ ย่าก็เลย ไม่รู้อ่ะมีความสุขไปวันๆก็พอละไม่ต้องเอาความสุขหลายวันเนาะ ไม่รู้ว่าเราจะรอดชีวิตไปเมื่อไหร่ ช่างมันเถอะ เอามีความสุขวันนี้ไปก่อน ย่าคิดอย่างเงี้ยเอาความสุขวันนี้ไปก่อนที่ย่าปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้งามและบางทีพอมีลูกได้กินย่าก็ดีใจภูมิใจมาก ถึงลูกก็จะไม่กินเรากินเราคนเดียวอ่ะ เขากินบ้างไม่กินบ้างแล้วแต่เขาจะชอบผักไหน เขากินไม่หมดหรอก เขาไม่ค่อยกินเยอะหรอกยิ่งลูกสาวด้วยเขายิ่งไม่กินใหญ่ ย่าก็ทำของย่ากินของย่า ส่วนหลานเขาก็ไม่กินเลยนะผักอ่ะหลานชายอ่ะ เพราะเขาก็จะต้องซื้อไก่ซื้ออะไรมาทอดให้เขากิน อันนี้ย่าก็ทำเรียบร้อยละ ทีนี้ก็จะมาปลูกละหันกล้องมาปลูกละนี่ อันนี้ก็ได้เนี่ยกระบะหนึ่ง กระบะหนึ่งย่าก็จะหันมาปลูกแล้วล่ะ อันนี้ก็จะหยอดเม็ดเลย หยอดอันนี้สักครึ่งหนึ่ง หยอดฟักเนี่ยแล้วก็จะหยอดมะระสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะเอาไว้ปลูก เที่ยวหลังอีกเผื่อศัตรูพืชกิน เราก็ ค่อย ปลูกใหม่ <laughs> เมื่อรอดจากหอยทากก็ดีแล้ว โอ้เยอะมากหอยทากอันนี้ฟัก แหย่ทางไหนดีเนี่ยฟักเอากระถางริมนี้แล้วกันเนี่ยแหย่2 เมตร2 เมตรพอหลุมหนึ่ง เยอะไม่ได้ แล้วแต่ว่าอันนี้กระถางใหญ่เอา เผื่อ เอาไว้ 3-4 เมตร กระถางเล็กนี่เอา2 เมตรพอ เนี่ย หญ้าถ้าปลูก แต่หญ้าก็มีที่น้อยมีที่ไม่เยอะไง ถ้าที่เยอะๆนะ อันเนี้ยย่ามายืนปลูกในบ้านเนี่ย ย่าขายังไม่ค่อยดีแต่ว่า พอมันนอนมากๆขามันก็ยอกไงเหมือนเราไม่ได้ออกกำลังขาไม่ได้ขยับเขยื้อนเงี้ยก็ไม่ได้ ย่านอนดูหนัง ย่าชอบหนังเกาหลีไง <laughs> ย่าชอบหนังเกาหลีย่าก็ดูหนังเกาหลีทีนี้ดูมากๆขาเราก็ไปไม่รอดไง ขาเราก็แย่อ่ะ แม่ย่าก็เลยว่า ต้องลุกมาทำอะไรต่ออะไรทำสวนมั่งอะไรมั่งก็ค่อยยังชั่ว ทีนี้ โหจะได้มะระสักกี่หลุมเอาสักแถวเดียวมะระ อันนี้ เดี๋ยวไปโรยใส่ตะกร้าบ้าง โรยไหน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 มั่งถุงนี้เอาให้หมด เยอะอยู่นะ ที่จริงน่าจะซื้อซองเดียวนะ เยอะอยู่ เนี่ยกบๆทีนี้ย่าจะเอามะระมั่งแล้ว พอแล้วแค่นี้ โอ้โหคือถุงหนึ่งปลูกได้นานไม่รู้ว่า หมดอายุเมื่อไหร่ด้วยลืมดู หมดอายุ65นู่นเดือน8หมดอายุเร็วเดี๋ยวมัน เราปลูกไม่ทันไง วักขาเจ็บนี่ย่าไม่ค่อยได้ปลูกอะไรเลยอ่ะมะระสักสองสามหลุม มะระนี่ก็ โอ้ มีเม็ดที่เดียวมะระไม่ได้เยอะแล้ว <laughs> มะระตายตายตายมีเม็ด4 เม็ด ห่อหนึ่งมี4 เม็ดเองมะระตาย4 เม็ด12 บาท เอาก็เอาร่วงอีก ร่วงอีกสงสัยจะต้องปลูก2 ห่อแล้วมั้ง หลุมละ2 เม็ดอ่ะ เผื่อไม่ขึ้น โอ้ก็ได้2 หลุมเอง เดี๋ยวเอาอีกห่อหนึ่งเอาให้หมดไปเถอะ เอาไว้ทำไม เนี่ยมันมี2 ห่อเนี่ย ก็อีก4 เม็ดก็ได้อีก2 อันได้4 กระถาง กระถางละ2 เม็ด จริงเลย โอ้โหแพงมากเลย4 เม็ด ทีนี้ต้องเอาไว้ทำพันธุ์แล้ว ต้องเอาไว้ทำพันธุ์เองแล้วงี้ เดี๋ยวมีลูกต้องไว้ทำพันธุ์ เที่ยวที่แล้วก็ ปลูกก็หมดเอาไว้ลูกหนึ่งก็ เอกสารสั้นกระเซ็นไปไหนหมดไม่รู้ แล้วทีนี้ก็เหลืออีกแถวหนึ่งย่าก็จะเอาฟักนี่แหละทิ่มที่จริงไงย่าจะซื้อแตงกวามาเสริมเพราะอันเก่าเขามีลูกเยอะแล้วแล้วย่ามันโทรมไง ย่าก็ว่าจะปลูกแบบจะได้มีกินเรื่อยๆเสร็จแล้วพันธุ์เมล็ดเขาก็ไม่มีขาย พันธุ์เมล็ดเขาไม่มีขายย่าว่าจะปลูก เอามาแซมให้ทันกินเนี้ยเขาก็ไม่มีขาย ก็เลยโอ้โหแต่ฟักนี่ เม็ดเยอะมากเลยนะ ปลูก2 เที่ยวยังไม่หมดนะ เอาเหอะกันเนี่ยฟักเนี่ยไอตัวหอยทากก็ชอบกินมากเลยเขาเป็นโรคอะไรเขาไม่รู้เขาชอบหวานก็มั้ง อันนี้ก็เสร็จ สำเร็จเป็น1กระบะ อันนี้ย่าก็คงจะจบคลิปแค่นี้แหละคลิปปลูกคลิปเพาะ เมล็ดผัก วันนี้ก็มีแค่นี้เลยจ้าสวัสดีจ้า